ອ່ະ ສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີມື້ນີ້ໄປໂຮງໝໍມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫົກຫົກເດືອນໄປເທື່ອໜຶ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເຊັກສຸຂະພາບເປັນຈັ່ງໃດເລີຍເລືອດຂຶ້ນເລືອດລົງບໍ່ກໍໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍຄູ່ມື້ນີ້ກໍສຸຂະພາບກໍແຂງແຮງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເປັນຫຍັງເດີດີຂຶ້ນ
ຢູ່ດີ มีแฮงเบิดสุคน
ມາມາມາ เอฟ ซีมากินข้าวนำกัน
ลูกๆหลานๆหมู่คู่ติ
แกงหมู แกงอันข้อแข้งหมูใส่ผักกาดพ่อแม่แกงจืด
แกงจืด ผักกาด
อืมมามาเข้ามากินนำกัน
อ้าวบ่ได้สบาย
อืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินแกงอันจืดผักกาด แกงจอผักกาด
อืม
แซ่บพี่น้อง มามามาเบิ่งสดเบิ่งน้ำก่อนครั้งแรกก็โอ้ยมักหลายถ้วยน้ำบ่ได้มาซ้ำ
เดือนสิบเป็นที่สามสิบเอ็ดเนาะมามากินนำกันลูกหลานป้าลุง
โอ้แกงจนเย็น อืมข้าวเนื้อข้าวเนื้อ
อืม
หมูสามอันนั้นหมูขาหมู
อืม
แกงใส่ผักกาดได้จอแซ่บว่ะสองแท่แกงสองเทื่อแกงนะมื้อเช้าก็กินมื้อแลงก็กินนะบ่แม่นแกงตัวเก่าแล้วแกงใหม่
มันแซ่บก็เลยกินแกงกินอีกข้าวแกงใส่นี่หรอบ่
ฮะ
ไม่อยากกิน
อืมอุ่น อุ่นใส่ปากหม้อ
ใส่มันร้อน
อืม โอ้ย เอาน้ำมา
อืมน้ำน้ำอยู่ข้างผานกันแล้วกินน้ำกับเปลื้องขนาดเลยพ่อแม่เป็นน้องสองคนนี่
น้ำมากิน กินน้ำลาย
อืมน้ำหลายน้ำแซ่บพ่อแม่พี่น้องตัวการขน้อยเลยกินหลายน้ำ
คันบ่กินน้ำลายนะกะน้อยก็คือกันเลือดมันอยากแข็งต้องระวังด็อกเตอร์ก็หาว่าให้กินน้ำหลายๆดีผู้ใดเป็นเลือดแข็งเลือดนั่นน่ะต้องกินน้ำหลายๆ
ตอนเช้ากินหลายน้ำนะกินเป็นกวดนี้ได้แห่งดีพ่อแม่พี่น้องเป็นพวกใดอันเป็นเมื่อยเป็นหยังนะบ่มักกินน้ำนะ
ได้บ่กินน้ำอันตรายพี่น้องด็อกเตอร์บอกอยู่ เป็นเลือดจางลายวีดีแต่ก็เอออิหยังความดันโลหิต
อืม
ความดันโลหิตแต่คันผู้ใดบ่กินน้ำหลายให้ระวังนะพี่น้องเอ้ย
ไปโรงหมอแม่นด็อกเตอร์เอาเลือดออกสามแสลงพุ่นพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> บักหลายเลย
อืม
ด็อกเตอร์ก็บ่ดีเลือดเดี๋ยวนี้มันโอเค better ละแล้วก็ร้อยสามสิบมันนำตอนกลางเว็นมันก็โอเคละมึงตัว
ร้อยเจ็ดสิบปลายก็มี
บ่อันตอนเขาแทก
อืม
มันก็บ่หลายร้อยสามสิบปลายร้อยสามสิบเก้าคือว่าก็บ่หลายจ้ะนะพอดีจ้ะเพราะว่าตอนตอนกลางเว็นนี่มันเป็นสิบโมง
ใช้ปกติที่คือเก่าก็บ่คือเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นล่ะ
แต่ข้อยก็ยังเขินว่าออกกันว่าเดือดบ่พอ
ระวังการอยู่การกินพ่อแม่พี่น้องน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กน้ำหยังอย่ากินหลายอยากโดนๆก็กินทีนึงโอเคอยู่แต่ก่อนโอ้ยก็น้อยกินน้ำเป๊ปซี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบรกซื้อเป็นตุกมาก็ยกเลย
อ้ายมาแต่เมืองไทยใหม่ก็อยากเด้อหิว
อืม <laughs>
ตอนมาแต่เมืองไทยใหม่เพิ่นก็หิวเด้อเพิ่นก็กินหลายล่ะ
กินมากินมาห่วยมันเป็นหมูรู้สึกได้บาด
น้อยบ่สู้กินดอกอยู่เมืองไทยก็บ่สู้กิน
เมืองไทยก็บ่สู้กินดอกเขาก็
อยู่บ้านขน้อยก็ขายน้ำภาพน้องก็บ่ได้กิน
มันแกงตัวเก่าบ่มากิน
กินเบิดก่อนบ่กินบ่เบิดมันก็บ่อื่นนี่แหละอื่นเช้า
กินข้าวกินหยังแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ก็พออีกนะ
กินหลายก็บ่ได้พอละมันกินหลาย
ยามนอนกินน้อยๆกินข้าวแต่เช้าสองสามคำ
แกงใส่ผักกาดพ่อแม่พี่น้องแซ่บเด้อแกงจืด
แกงตะกะเบือหลายบ่อยาก
อืม กินหยังก็คิดฮอดคิดถึงหมู่คู่อยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี
ລູກສາວກໍກິນໄດ້ແກງຜັກກາດ ນາງໃຫຍ່ມາກ ເພິ່ນກໍກິນ ແມ່ແກງກໍກິນ ແມ່ມາເຮົາມັກວ່າຊັ້ນ ມັກກໍກິນ ບໍ່ກິນໄດ້ແບບພລິກຮ້ອນ ດັນນະ ໃສ່ໃຫ້ເປັນກຳພຸ້ນນະ
ມັນມັນຈະກັດກໍກັດເດ້ ມັນມັນອີ່ມມັນກໍບໍ່ຍາກເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມັນເຜັດ ໂອ້ບ່າວໂນເຮົາກິນນີ້ເກັ່ງພລິກນີ້ໂອ້ ເບິ່ງເຮົາກິນເປັນຕາແຊບຂະໜາດເລີຍ ກິນໄດ້ກໍດີ ມັກໄປມັກມັນ
ນ້ອງ
ບໍ່ວ່າກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ດີ ບັດໄຂ້ບັດໜາວອອກຮ້ອນຂະໜາດນັ້ນນະ ເຈັບປະໂຈນອອກຮ້ອນໂຕນັ້ນ
ລະວັງບາດເຈັບບາດເປັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກິນເຜັດນີ້
ເຜັດກໍຈະເຜັດເກີນ
ອືມ ເຮົາວ່າລາວວ່າເຮົາກິນເຜັດລາວເພິ່ນໃຫ້ກິນເກັ່ງ ເປັນຖ້ວຍເໝາະໃສ່ບາດດຽວ ໂອ້ໂຕ
ປາກລະມຶນ
ອືມ ບໍ່ແຕ່ເຮົາເຄີຍກິນ ຄັນບໍ່ກິນມັນກໍບໍ່ແຊບເດ້
ເອົາບໍ່ເລີຍນະ
ບໍ່ພໍລະ
ຊ່ວຍໜ່ອຍຕິ
ອ່ະ
ເອົາຊ່ວຍໜ່ອຍຈັກບ່ວງ
ມາ
ບໍ່ຫຼາຍດອກບ່ວງດຽວ
ມີແຕ່ໃຫ້ຄົນເບົາຫວານຊ່ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ <laughs>
ຂະໜາດກິນບໍ່ໄດ້หรอก แต่ว่าเอามาเพื่อพอซื่อๆ เดี๋ยวกินได้บ่หลายดอก บ่มักกินหลายปานนั้นดอก กินพอดีอิ่ม ขิงอันนี้
มื้อนี้ลมได้พ่อแม่พี่น้อง อยู่นอกก็อากาศก็บ่หนาวเนาะ อุ่นๆ แต่มีลม
บ้านลุงพลก็ลงไม่ตองคือกันนั่นเด้
เสาร์นี่ฝนตกเสาร์นี่พ่อแม่พี่น้อง
มืดตึ๊บเบิดเลย
อืม
นึกว่าจะมีโทเดโล ไปดงหมอแล้วฝนตกหยับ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 ดงเลยว่ะ ไปไกลเติบมันนี่เอ่อเกือบชั่วโมงพุ่นละ ลูกหมอก็ไปซ่องบอนสามบ่อน
อืม
ลงหมออันหมอในหมอครอบครัวก็ต่างหากด้วยหมออันเดือดบ้านก็ต่างหาก มันไปช่องวัน ไอ้บอก
บ่พอละ กินบ่เบิดวะ
อืม
มาดังมาใส่
อ้าว พอชอบแค่นั้นน่ะ
ซอยแค่เท่ามี เนาะ <laughs> กินข้าวหุงสมัยอยู่บ้าน มักเล็มก้นหม้อเลยมักกินข้าวไฟไหม้ก้นมันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหอม
มันเฮาบ่ได้หุงหม้อไฟฟ้ามันก็แซ่บนะหม้อเตา
อืม
หม้ออันถ่าน ก็แซ่บล่ะ แล้วก็ข้าวเจ้าอีกหอมบ่หอม เจ้าแดง
ชีวิตตกต่ำต้อยลอยน้ำยั่งขี้ตมได้กินข้าวหุง <laughs> ยามทุกข์ยามลำบากกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเจ้าว่าข่อยครับ เวลามันทุกข์มันจน
กินกับหุงนี่เป็นคนทุกข์แล้วอยู่บ้านเฮา
อืม
อยู่เมืองไทยก็จะบ่เห็นว่าเนาะ
กินข้าวหุงเป็นว่าขี้อาย
ว่าคนทุกข์ยากว่าแต่ได้กินข้าวหุงข้าวต้ม
อืม
อยู่เมืองไทยเพิ่นบ่แม่นคนคน
กันแต่บ่ได้ นั่นดอก
ติดปากลูก
คนอายซื่อๆเนาะ จักสิอายเข้าคือกัน
แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวกิน
อืม
แซ่บพี่น้อง
อืม
ยำจนคอพึ่ง
ไปใกล้ๆไม่เห็นสัตว์เนาะ
<laughs> ดิ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ยังเห็นหัวล้าน
เออตุ่มเป็นซิวเป็นซิวอยู่มันเนี่ย
<laughs> อืม
ตุ่มเป็นจุดเป็นจุดอยู่ติ
อืม แต่ก่อนหัวบ่ได้ล้านนะพ่อแม่พี่น้อง ตกมาในสองสามปีนี่ก็เริ่มล้านไปล้านออกล้านออก
ผมเรื่องงานผมเช่าไก่
ผมเศร้าไก่บ่ เข้าตกเสือ กยามันเนาะพ่อแม่พี่น้องคะแนนอยู่ดีมีแฮง ทุกข์ยากหรือจนบ่มีปัญหาอืม
คันหัวแบบนี้ไผสิเอาอ่ะ แค่ผมเช่าแบบนี้นะบ่เอาแล้วก็ก็ได้
อืม
บัดนี้มันมาเช่าน้ำโตเฮ็ดจังไดล่ะ
อืม
ก็ได้เอาน่ะเนาะ ลูกก็สองคนน่ะ ก็ได้ฮักกันตลอดชีวิตละบัดนี้ <laughs>
ผ่านร้อนผ่านหนาวมานำกันเลย
แต่เงินบ่มีจักดอนพอ
แต่ข้าวเงินบ่มีจักดอนบ่แม่พี่น้องความสู้
พี่น้องย่างกะย่างแข่งสโน บ่มีรถ ย่างแข่งสโนไป
หาญาติพี่น้องบ่เห็นบ่มีสู้ด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง
พ่อเฒ่ากวดแดงกินดอก
กินแล้ว
บอก
อืม
โอเคเอาพอละ
อืม
หลายเด้อ
อ่ะว้าวขอบใจ
<laughs> ขอบมุกขอบใจพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องติดตามอยู่เด้อทางนั้นก็ดีเด้อทางอัน
อืม
YouTube อันผู้มีนมากก็ติดตามอยู่ได้พี่น้องให้กดหายอยู่
อืมทุกคนนั่นแหละเบิ่ง
เพราะว่าช่วยกันช่วยกัน
เบิ่งเบิดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย
ช่วยกัน
กดไลค์กดแชร์ซอยกัน
มีเวลาหน่อยก็เบิ่งหน่อยมีเวลาหลายก็เบิ่งหลาย
บ่ว่าพี่น้องลาวไทยบ่ซอยเบิดทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
ช่วยเบิดทุกคนนั่นแหละ
ให้กำลังใจกันเบิดทุกคน
อืมก็ให้กำลังใจเบิดทุกผู้ทุกคน
อืม มันยังกะ
อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานพี่น้อง
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไปใส่ก็ให้แต่พอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลำรวยลำรวย ให้ลำให้ด้วย
อ่าโอเค
เอาให้ลำให้ด้วยอามอด
อืม
อืม